สวัสดีครับ ผมอิงวี่ป สี่ ครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราโยนบอลขึ้นไปเนี่ย มันถึงตกลงสู่พื้นโลก ทำไมมันถึงไม่ลอยขึ้นไปอย่างนี้ ถูกต้องนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปในอดีตเลย ที่เซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบเรื่องนี้โดยบังเอิญ แล้วเซอร์ไอแซคนิวตันคือใครล่ะ เซอร์ไอแซคนิวตันคือนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่ค้นพบเรื่องนี้ ซึ่งเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เขาเนี่ยค้นพบเรื่องนี้โดยเขาเห็นลูกแอปเปิล แต่อันนี้ไม่ใช่แอปเปิลนะครับ อันนี้เป็นลูกส้ม พอดีหาลูกแอปเปิลไม่เจอ เขาค้นพบเรื่องนี้เนี่ยโดยเขาเห็นแอปเปิลตกลงมาจากต้น เขาก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีแรงที่ทำให้ลูกแอปเปิลเนี่ยตกลงมาสู่พื้น เขาจึงได้ข้อสรุปว่า วัตถุทุกชนิดมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเป็นแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุ มีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางโลก และเป็นแรงไม่สัมผัส แรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุวัตถุหนึ่ง จะทำให้วัตถุนั้นเนี่ยตกลงมาสู่พื้นโลก แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้วัตถุมีน้ำหนัก แล้วการที่จะหาน้ำหนักเนี่ยก็คือใช้เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงจะมีอยู่สองชนิด คือแบบตั้งกับแบบแขวน น้ำหนักของวัตถุเนี่ยจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ ถ้ามวลมากแบบลูกมะพร้าวแบบนี้ก็จะน้ำหนักมาก แต่ถ้ามวลน้อยแบบลูกสตรอเบอรี่แบบนี้ก็จะน้ำหนักน้อยตามไปด้วยอ๋ออืมสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย